ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชัน้นทุกภูมิภาคทิ์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจี G, มหานรกจนถึงพรหม,มโลกรวมถึงเขตแดนพิเศษก,การใช้กรรมในทุกๆเขตแดนจิตญาณทั้งหลายที่ถูกสะกดถูกครอบงำถูกกักขังจองจำดับแน่นกุศลมนดำารถาคมเวทมนต์ทั้งหลายพลังพิญญาตะบะฌานญาณใดก็ตามทั้งหมดทั้งสิน้นน้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพคะวะโตอ,อรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะะคกวะโตอ,อรหะโตสัมมาสัมพุทธะพุทธังสรนังขจามิธรรมังสรนังขจามิสังขังสรนังขจามิทุติยามปิพุทธังสรนังขจามิ ทุติยามปิธรรมมังสารนังคจชามิทุติยมปิสังขังสารนังคจชามิตติยามปิพุทธังสารนังคจชามิตติยามปิธรรมมังสารนังคจชามิตติยามปิสังขังสารนังคจชามิขอน้อมน้อมองค์มหาบารมี ทุพพระองค์ทรงเป็นประธาะนมูนเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายทั้ทงภาคทิพย์และภาคหยาบขอมอบกายถวออาย,วยชีวิต,ออววตแด่คุณพระรันตออนไตรยัยแด่พระศธรรมแ,และการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีและขอประกาศสลับประกาศถอนคำบนบาสารกล่าวทั้งหลายคำอณิฐานขอ อ้อนวอนขอร้องขอการติดสินบนต่อคุณพระรัตนไตรัยองคุณเบื้องสูงองค์มหาบารมีองค์ครุมหาครุทั้งหลายต่อเทพเทวาทั้งหลายจิตยานภาคทิพทั้งหลายการสัญญาว่าจะให้จะถวายในสิ่งต่างๆแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้มา ตามเงื่อนไขที่ตนต้องการขอประกาศสลัประกาศถอนคำมดิฐานคำสัญญาหรือคำสัตย์สาบานคำปฏิญาณตนการรับขันการครอบครูการผูกมัดพันธนาการความพักดีความหลงศรัทธาลงยึดติดการเฝ้าคอยการปักจิตปักใจทั้งหลาย เั่นไข่ข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลายในการผูกมัดตนไว้ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งสถานที่ใดสถานที่หนึ่งต่อองค์มหาบารมีพระองค์ใดพระองค์หนึ่งหรือต่อผู้โปรสัตว์องคุลุมหาคุลุทั้งหลายหรือกระทั่งกับดวงจิตอื่นๆเองก็ตามคำสัญญาการแลกเปลี่ยน ให้ได้ในสิ่งที่ปราปรถนากับวิญญาณหรือชีวิตของตนในรูปแบบของสัญญาปีศาจที่เคยให้ไว้ไวกับเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายลาานจนกลายเป็นความจําเพาะจนกลายเป็นความคับแคบ,นคบในตัวเองทั้งหลายกลายเป็นทาตกับการผูกมัดเหล่านั้นทำให้ถูกดูดบารมี และพลังชีวิต,วตทำให้เน,หนิ่นช้าต่อพระสัจธรรม,มความสว่างสวายเป็นสากลออาาไม่สามารถกว,ว้าง,ข,าาวงขวางไร้ขอบเขตตามองค์มหาบร,รมีได้หรือกลายเป็นนิเวน,นีิกรรมต่อภาคส่วนที่เกี่ยวขอ้อง,องในที่สุดขอประกาศสลับประกาศถอนคำสาปแช่งคำขู่อาฆาตมาร้าย ความพยาบาทอาฆาตแค้นการจองเวรจองกรรมทั้งหลายความผูกใจเจ็บทั้งหลายความหวงห่วงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่มีต่อดวงจิตอื่นต่อมูลเราหรือภาคส่วนอื่นทั้งหลายที่มีต่อสรรพสิ่งสัพพะธาสัพพธรรมทั้งหลายที่มีต่อสถานที่ ไม่ว่าจะอยู่ในแว่นแคว้นดินแดนใดก็ตามขอประกาศสลับประกาศถอนคุณสายมนต์ดำคาถาคมการลงอักขระการประทับการสะกดกดข่มด้วยพลังอภิญยาพลังตะบะพลังฌานต่อดวงจิตอื่นทั้งหลายต่อสถานที่ทั้งหลายขอประกาศสลับประกาศถอน สิ่งที่ยังคงค้างคาทุกทุกขนาจิตที่ยังคงห่วงห่วงอะไรอาวอความรู้สึกผิดในใจที่ยังคอยเฝ้าวนเวียนเฝ้ารอคอยเฝ้าปกปักรักษาความติดจิตติดใจทั้งในทางที่ดีหรือร้ายก็ตามต่อสรรพสิ่งสรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย ต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่อสภาวะการสถานการณ์หรือปรากฏการอันเป็นมายาสมมุติชั่วคู่ชั่วคราวทั้งหลายต่อสถานที่ที่เคยครอบครองหรือเคยเป็นเจ้าของทั้งหมดทั้งสิ้นที่เคยมีมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขอน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธานทรงได้โปรดยกโทษอโหสิกรรมต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวลความหลงยึดติดทั้งหลายที่ได้เคยกระทํามาแล้วและผูกมัดผูกพันมาแล้วทั้งหมดทั้งสิน้นการผิดต่อคําสัญญาคําสัตย์สาบานคําปฏิญาณตนคําบนบานสารกล่าวเงื่อนไขข้อผูกมัดพันธนาการ ทั้งหมดทั้งสิ้นต่อทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณต่อสรรพสิ่งสรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลายนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตลอดจนถึง,ถงกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่เคยดื้อรันดื้อดึงเงพิกเฉยเมินเฉยปฏิเสธปฏิฆะโอหังอหางการต่อคำเตือนคำสอนขององค์มหาบารมีทั้งหลาย และทุกๆกรณีกรรมที่เคยใช้บารมีในทางที่ผิดในการเบียดเบียนในการตั้งเอาต่อสรรพสิ่งสรรพธาสรรพธรรมหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขใอยกรรมทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่การแบบนี้เป็นต้นไปขา้าพเจ้าทั้งหลายขอยกโทษและอโหสิกรรมและขอยกเลิกเพิกถอนคำสัตย์สาบานคำปฏิญาณตนเงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลายที่ดวงจิตอื่นภ <gallon S 2> าคส่วนอื่นที่ได้เคยให้ไว้และผูกมัดกับข้าพเจ้าทั้งหลาย จนกลายเป็นนี่เวนี่กรรมต่อกันและกันทั้งหมดทั้งสิ้นอย่างหมดจิตหมดใจเพื่อไม่ให้เป็นเวเป็นกรรมไม่ให้เป็นสิ่งปิดบัง่อความขี้คลายสว่างสวัย่อกันและกันอีกต่อไปขอให้ลูกหลานวงวานข้าทาสบริวารลูกศิษย์สาวกครูครูบาอาจารย์ในสายบารมี แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายที่มีมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่ยังไม่ตรงต่อเนื้อหาพระศธรรมหมู่เหล่าเจ้ากรรมในเวรและหมู่เหล่าเจ้ากรรมในเวรของเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายในทุกวงจรแห่งวิบากกรรมของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันมา <tea> หร <pl ains> ือไม่ก <kaz an adviser> ็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นในทุกชั้นทุกภูมิพึงมีส่วนในการประกาศสลาประกาศถอนชดเชยชดใช้ขอให้มีส่วนในความขี้คลายสว่างสวยต่อพระศารราในการบวชการสละการเกื้อกูลต่อพระศาสนาต่อพระศารรม เพิงมีส่วนในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายโดยทั่วกันไปตลอดกระนานเธออโหสี่อโหสี่อาโหสี่โสโสโสโอเคอะมาหยัดน้ำกันหน่อยครับหนูไปนอนข้างบนไหมล่ะครับวะ ในห้องมั้ยมีส่วนในทั่วกันฮะไม่ได้แล้วลูกเพราะป้าออกอากาศแล้วขึ้นไปก็หลายนาทีนะก็ออกอากาศแล้วไงอือ